เนี่ยที่ยึดโทรศัพท์ Ugreen
แล้วมันจะทำอะไรได้บ้าง
ใช้ติดหลังโทรศัพท์ได้แบบนี้หนึบแล้วมาวางบนโต๊ะได้แบบนี้แบบนี้ แบบนี้ และเดี๋ยวดูความแน่นนะ โต๊ะเนี้ยมันเป็นเหล็กอลูมิเนียมเหล็กๆ ปาด แน่นมาก โต๊ะสั่นเลยนี่ มันแน่นมากเดี๋ยวโทรศัพท์วางไว้ แน่นมาก วางตั้งแบบนี้ก็ได้วางตั้งแบบนี้ก็ได้หรือพับมาแบบเรียบๆแบบนี้ก็ได้
แล้วซื้อได้ที่ไหน
ซื้อแหวนวางโทรศัพท์แบบนี้นะครับกดสั่งได้จาก Ugreen ตะกร้าด้านล่างมันแบนเก็บง่ายไม่เกะกะ Ugreen รุ่นนี้แค่เราวางชาร์จได้เลย กำลังมองหาที่ชาร์จแบบ Ugreen 3 in 1 Magnetic Wireless Charging เครื่องกำลังชาร์จน้องจะทำปากยิ้มๆแบบนี้ซีรีส์ยูโน่นะครับน้องเขาจะเป็นทรงแบบหุ่นยนต์แบบนี้เวลาที่เราชาร์จน้องก็จะกระพริบตายิ้มเปิดปิดเปิดปิดแบบนี้น่ารักด้วยแล้วก็ชาร์จไวด้วยเป็น fast charge ครับเป็น fast charge ในตัวด้วยเป็น MagSafe ด้วยแบบนี้นี่ตั้งขึ้นมาได้เลยเวลาที่เราใช้งานชาร์จกับโทรศัพท์เราเพียงวางไว้แบบนี้แล้วเอาโทรศัพท์มาแปะไว้การใช้งานให้ลอกสติกเกอร์ตัวนี้ออกด้วยนะครับก็จะมาแบบนี้ใสๆโดย Ugreen ตัวนี้เป็นมาตรฐานการชาร์จรุ่นใหม่ด้วยครับ Qi2 นี่จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้เป็นมาตรฐานการชาร์จแบบไร้สายแบบใหม่ล่าสุด Qi2 ในกล่องจะมี USB Type C มาให้ด้วยครับสามารถใช้ชาร์จกับโทรศัพท์ได้หรือต้องการชาร์จอุปกรณ์อื่นๆเราก็เสียบช่องนี้ได้คุณภาพดีแนะนำ Ugreen ตัวนี้เลยครับกดสั่งได้ในตะกร้าจากแบรนด์โดยตรงเลยครับชาร์จได้ทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นกล้องเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆพัดลมโทรศัพท์ได้หมดเมื่อกำลังชาร์จอยู่น้องยูโน่ก็จะมีตายิ้มแบบนี้สามารถชาร์จกับโทรศัพท์ได้เลยด้วย MagSafe แบบนี้ติดแบบนี้ได้เลยครับสถานะการชาร์จแบตก็จะขึ้นแบบนี้เราสามารถชาร์จโทรศัพท์ไปด้วยและดูหนังไปด้วยด้วยตัวนี้เลยครับมันจะเอียงองศาได้ด้วยครับแบบนี้จะแบนแบบนี้ก็ได้จะเรียบแบบนี้ก็ได้หรือจะเอียงตั้งแบบนี้ก็ได้หรือจะตั้งแบบนี้ก็ได้ในระหว่างที่เราชาร์จครับมันตั้งได้แบบนี้เราสามารถชาร์จโทรศัพท์และทำงานต่างๆในโทรศัพท์ไปได้แบบนี้นะครับเราก็กดเลื่อนเล่นโทรศัพท์ได้หมดชาร์จไปด้วยแล้วก็ดูหนังไปด้วยแบบนี้ก็ได้ครับแบบนี้เราก็เนี่ยแบบนี้เลยดูหนังไปด้วยชาร์จไปด้วยอะไรประมาณนี้ได้เลยครับจุดเด่น3อย่างของที่ชาร์จแบต Ugreen ตัวนี้ก็คือเขาเป็น MagSafe และใช้กับ USB Type C1 C2 หลังนะครับส่งกำลังไฟสูงสุดที่ 12 โวลต์ส่วน C2 ด้านข้างอยู่ที่ 5 โวลต์ชาร์จแบบ MagSafe ด้านบนปล่อยพลังไฟ 20 วัตต์ชาร์จกับสาย iPhone 15 วัตต์หากชาร์จอุปกรณ์ AirPods อยู่ที่ 5 วัตต์ Ugreen รุ่นนี้แค่ระวางชาร์จได้เลย เปิดมาแบบ auto สวยๆแบบนี้แล้วเพื่อนๆดูฮะมันมีหัวแบบนี้รองรับการใช้งานทุกรูปแบบไม่ว่าเราจะใช้หัวเล็กหัวใหญ่หัวแบนหัวเหลี่ยมหัวบวกต่างๆนะครับมีหมดเลยตัวนี้เป็นเซต T3 ถึง T8 ครับก็จะเป็นหัวหกเหลี่ยมครับแบบนี้มีทุกขนาดครับไซส์เล็กไปยังไซส์ใหญ่การใช้งานเรานำมาใส่ที่หัวด้ามจับตัวนี้ครับโดยนำชิ้นนี้มาใส่ด้วยกันแบบนี้ครับแล้วหมุนให้แน่นหรือถ้าเราต้องการให้ไขควงมันสั้นลงนะครับให้เราดึงอันนี้ออกมาแล้วนำหัวเซตเนี้ยหัวที่เราต้องการจะใช้เสียบแบบโดยตรงได้เลยแบบนี้จะเหลือ อันแค่นี้เท่านั้น คือเล็กมากไม่เกะกะ แล้วแข็งแรงครับ มันมีพลังแรงไขที่ใช้ได้เลยครับ กระชับมือมาก เพราะว่าตรงนี้เขาทำเป็นแบบตรงนี้ออกแบบมาให้เพื่อกระชับมือครับ มันจะเป็นขรุขระหน่อย ถ้าอุปกรณ์นั้นๆแน่นมากๆครับ เราสามารถใช้ตัวก้านตัวนี้เสียบตรงกลางตรงนี้ เสียบตรงนี้นะครับช่วยขันได้ มันก็จะเพิ่มแรงขันในการไขน็อตได้ครับ และสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยคือสามารถที่จะวางบนโต๊ะแบบนี้ได้เลยครับ พอเรากางออกมาเนี่ย เมื่อเรากางออกมานะครับ พอเราเปิดเงี้ยตีกลับมาวางบนโต๊ะได้แบบนี้เลยเหลี่ยมๆแบบพร้อมใช้แบบนี้เลย แล้วใครจะรู้ว่าจริง ๆ แล้วสายช่างนะครับเขาต้องการความเรียบร้อยแบบนี้แหละครับ คือมันจัดระเบียบเรียบร้อยแบบใช้งานง่ายดูง่าย เก็บเป็นที่เป็นทางแบบมันไม่หาย และมาดูกันในกล่องนี้มีหัวต่ออะไรบ้าง หัวปลักแบนไล่ไป 1.5 ถึง 2.5 หัวปลักแบน 3.0 ถึง 4 และหัวแฉก 0.8 ถึง 2.5 หัวแฉก 3.5 สามเหลี่ยม 2.3 สามเหลี่ยม 0.8 สามเหลี่ยม 2.0 หัวแฉก 1.2 หัวแฉก 0.8 หัว U 2.6 และหัวบวก 1.5 อุปกรณ์เพิ่มความยาวและเพิ่มแรงในการไข ผมเป็นคนชอบเล่นของเล่นครับ แล้วก็ผมเป็นคนที่ซ่อมนู่นนี่นั่นได้อะแต่ว่าผมไม่มีอุปกรณ์ที่จะแบบแกะมันออกมาครับ แล้วรุ่นนี้ผมมาเจอนะครับของ Ugreen มันแกะได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์แบบไหน ไม่ว่าจะเป็นรถบังคับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ หรือแม้แต่พวกโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยครับแกะได้หมดเลย ในกล่องจะเป็นแบบนี้ที่ตัวกล่องจะมีระบุไว้ทั้งหมดนะครับว่าแต่ละหัวเนี่ยคืออะไรบ้าง T2 T3 T4 T5 อะไรเงี้ยครับเพื่อที่เราจะหยิบใช้ได้สะดวกและเก็บได้สะดวกมากขึ้น เปิดออกมากล่องด้านหน้าเป็นแบบนี้ มีตัวล็อกตรงนี้เราเปิดออกมาที่ ชาร์จ Ugreen 30 วัตต์ สาวก Ugreen กดบันทึกคลิปไว้เราไปจัดกันครับ สายชาร์จ Ugreen 20 วัตต์อะแดปเตอร์หัวชาร์จ 30 วัตต์ แล้วดูข้างในเขาบล็อกไว้ดีมาก ไม่กระแทก นิดเดียวเล็กมาก เป็นอะแดปเตอร์สำหรับการชาร์จโทรศัพท์ครับ รุ่นนี้เป็น USB Type C 30 วัตต์ เป็นหัวปลั๊กแบบนี้ เหมาะสำหรับการใช้กับโทรศัพท์ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ที่เป็นหัว USB Type C แล้วตัวสายจะเป็นสายแบบคุณภาพดีนะครับ คือแข็งแรงแบบมาก ๆ เลยดู มันจะมีความเหนียวเหนียวๆโอ้โห แข็งแรงมาก แข็งแรงมากครับ เป็นสไตล์แบบเชือกๆครับที่แข็งแรงมาก มันจะไม่ใช่สไตล์แบบสายชาร์จที่เป็นแบบที่เขาแถมๆมามันไม่ใช่แบบนั้น รองรับการใช้งานทั้ง iPhone Samsung Android ทุกรุ่นที่เป็น USB Type C เสียบไปแบบนี้ชาร์จไปเลย พลังไฟ 30 วัตต์ ในตะกร้าเนี้ยพอเรากดเข้าไปนะครับเขาจะมีตัวเลือกให้เราเลือกอะแดปเตอร์ 30 วัตต์ คราวนี้ให้เราเลือกคู่กับอะไรครับ สายจะมีให้เลือก 2 สายก็คือเป็น USB Type C และ Lightning เขาจะเขียนว่า iPhone และที่เป็นตัวเลือกเยอะๆครับ เลือกสีอะแดปเตอร์ เราเลือกสีอะแดปเตอร์เรียบร้อยเนี่ยเราก็เลือกว่าเราต้องการหัวแบบไหน อันนี้ USB Type C มันจะเป็นแบบนี้ หัว iPhone ก็จะเป็นหัวแบบนี้ มันก็อยู่ที่ว่าเราใช้ iPhone รุ่นเก่ารุ่นใหม่อะไรประมาณไหนเราก็เลือกเอาแน่นหนามากแบบนี้ครับ เนี่ยมันไม่ใช่ลื่นๆแบบนี้ อันนี้มันจะลื่นๆอ่ะที่เขาแถมๆกันนะครับไม่ใช่แบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นสันๆเชือกๆแข็งแรงทนทานสุดๆ หัวชาร์จ 30 วัตต์ตัวนี้นะครับเวลาที่เราชาร์จ iPhone เนี่ยในเวลาครึ่งชั่วโมงแบตจะเต็มไป 25%ถ้าเราชาร์จ iPad แบตเต็มไปที่ 30%หรือเราชาร์จ MacBook ก็จะเต็มไปที่ประมาณ 30%ครับเพราะว่าเขาอยู่ที่ 30 วัตต์ ถ้าใครอยากให้เต็มเร็วขึ้นให้ขยับมาที่เป็นตัวนี้นะ เป็นคลิปที่แล้วไปกดเลือกดู อันนี้ 65 วัตต์ อันนี้ 30 วัตต์ และอีกอย่างหนึ่งนี่คืออะแดปเตอร์สาย คืออะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์จาก Ugreen ใครเคยพกอะแดปเตอร์ไปแล้วลืมเอาสายชาร์จไปบ้างครับ มันจะไม่เกิดขึ้นกับ Ugreen ตัวนี้เลย วันนี้ได้ที่ชาร์จจาก Ugreen มาครับตัวนี้จี๊ดมาก สาวก Ugreen กดบันทึกคลิปไว้แล้วไปจัดกันครับ รุ่นนี้เป็นอะแดปเตอร์ fast charge จาก Ugreen ครับ แล้วดูสาย อันนี้คือสายนะครับ คือเราดึงยืดได้แบบนี้ประมาณ 1 เมตร แล้วเราเก็บได้ เราดึงมาอีกทีนึงแล้วปล่อยลูดเข้าไป เขาก็จะเก็บไปแบบนี้ ปล่อยอย่างนี้ แล้วดึง แล้วปล่อยออกมา เขาก็จะเก็บไปแบบนี้ รุ่นนี้เวลาที่เราชาร์จอย่าง MacBook เนี้ยนะครับเราชาร์จเนี่ยใช้เวลา 1 ชั่วโมงเต็มไปถึง 70%เลย แล้วตัวอะแดปเตอร์ Ugreen ตัวนี้นะครับ เราใช้ตรงนี้เสียบตรงปลั๊กเขามีสายให้แบบนี้ 1 เมตร แต่แค่นั้นยังไม่พอ เขายังสามารถเอา USB Type C เสียบด้านหลังได้ เสียบแบบนี้ และ USB Type A เสียบได้แบบนี้ทำให้อะแดปเตอร์ตัวนี้ครับเขารองรับการใช้งานที่แบบอเนกประสงค์มาก สายก็มีอยู่แล้ว ในระหว่างที่เราใช้สายนี้อยู่ เราก็สามารถที่จะชาร์จอย่างอื่นเพิ่มเติมได้ ชาร์จโทรศัพท์ ชาร์จโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆ ในหัวเดียวได้ เนื่องจากการส่งกำลังไฟตัวนี้ส่งมาที่ 65 วัตต์ ผลที่ได้คือชาร์จเร็ว ใช้ได้หลายอุปกรณ์พร้อมกัน ความเร็วคร่าวๆของเขาก็คือครึ่งชั่วโมงเนี่ยแบตเต็ม 50% สำหรับ iPhone อะไรประมาณนี้เก็บอย่างนี้ก็ได้นะ เวลาที่เราเดินทางพกพามันจะเหลือแค่นี้เองนะแล้วในตะกร้าเขาจะมีตัวเลือกให้เลือก 65 วัตต์ 45 วัตต์ มีสายหรือไม่มีสายเพื่อนๆลองเลือกดูนะครับ อยู่ในตะกร้าด้านล่าง แต่สำหรับตัวที่ผมรีวิวอยู่นั้นก็คือเป็นตัว 65 วัตต์พร้อมสาย เป็นรุ่นหนึ่งที่ชาร์จได้หลายช่องพกพาสะดวก และรับประกัน 2 ปี และอีกอย่างหนึ่งนี่